ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณสิทธิพร สุวรรณสุตนะครับเจ้าของ พี ดี House ปทุมดีไซน์
ครับ
Develop
ครับ
ทำไมมัน Develop ไม่ Development
<laughs> ก็ไม่ได้ทำอสังหาครับ
อ๋อ
เป็นการพัฒนาในเรื่องของ
อยู่ช่วงการพัฒนา
ครับก็คือพัฒนาตลอดเวลาครับ
นะ <laughs> เมื่อกี้ค้างอยู่
ครับ
เมื่อกี้ถามแล้วว่าเขาเดินมาเขามีความฝันนะ แล้วคุณสิทธิพรรู้ได้ไงว่า ความฝันเขาเป็นความจริงแล้ว
เออ ก็คงต้องเริ่มจากการแลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เวลาที่คนเดินเข้ามา
อืม
เพื่อจะ ทำฝันให้เป็นจริง
อืม
เราจะไม่เน้นเรื่องของการขายหรือจ้องที่จะขายแต่เราจะเริ่มให้ความรู้หรือให้ข้อมูลก่อนว่าไอ้ในความฝันของคุณนั้นเนี่ยมันจะเป็นจริงได้
อืม อืม
คุณรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับบ้าน
อื
วัสดุก่อสร้างเข้าใจไหม
ม
รูปแบบฟังก์ชันเข้าใจไหมนะครับ
อืม อืม
เงินที่จะใช้ในการก่อสร้างมีแหล่งเงินทุนหรือมีแหล่งเงินหรือยัง
อืม
มีเงินออมหรือยังนะครับ
อืม
เริ่มให้ความรู้ป้อนความรู้เข้าไปก่อน โดยที่ไม่มีการเร่งรัดหรือจะให้เขาตัดสินใจ
อืม
นะครับ รู้ไหมว่าบ้านที่สร้างอย่างปราณีตและมีคุณภาพเนี่ย มันดูยังไง อย่างลวกๆดูยังไง สิ่งพวกนี้ จะเริ่มบอกกับ ผู้บริโภคก่อน
อืม
ดังนั้นคนที่เข้ามานะครับ นอกจากนอกจากเข้ามาแล้วได้รับการบอกเล่าของเราแล้วเนี่ยบริษัทจัดทำเว็บไซต์ขึ้นมา
อืม
ซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยอัดแน่นไปด้วยข้อมูลมากกว่าพันหน้า สำหรับคนที่พอจะเริ่มมีฝันก็จะค้นหา
อืม ก็คือให้ความรู้ปูพื้นเขา
ปูพื้นเขาก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็รู้ว่าเขาจะคาดหวังอะไร
ใช่ครับ ยิ่งถ้าเกิดเขา
อืม เขาจะรู้ด้วยใช่ไหม
ใช่เขาเดินเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
คำแรกที่เจ้าหน้าที่ของผมอยากจะรู้จากเขาเลยก็คือ เอ่อเคยรู้จักหรือเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราหรือยัง
อืม
ถ้าบอกว่าเคยแล้วเนี่ยโป๊ะเชะแสดงว่าอ่านมาดีแล้วก่อนจะมาหาเรา
อืม อืม
นะครับ
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นพูดทำความเข้าใจกันง่ายขึ้น
อืม แต่ถ้าไม่งั้นก็ต้องเริ่มกันใหม่
ก็ต้องเริ่มปรับกันใหม่ แล้วก็ต้องให้เวลาเขาในการศึกษา
แต่ของพวกนี้มันไม่เป็นต้นทุนเหรอเป็นภาระค่าใช้จ่ายกับคุณหรือเปล่า
เอ่อก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งใช่นะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเรามองว่าคนที่มี คิดจะมีบ้านนะครับ ถ้าไม่มีความรู้เนี่ยเขาเขาจะเดินไปในทางที่ผิด หรือตัดสินใจในทางที่ผิด ซึ่งเราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ย
อืม
มันมีความ หลากหลายแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคได้มากนั้นการที่เรา ถ่ายทอดความรู้ขึ้นให้กับเขาอย่างตรงไปตรงมาแล้วมากที่สุดเนี่ย มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความเข้าใจแล้วโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย
อืม
การอ่านและก็ผู้บริโภคเองมีความรู้พื้นฐานสูงขึ้น
อืม
ก็สิ่งหนึ่งก็คือไม่ต้องการให้ใครมาหลอกนะครับ แล้วก็จะหา
จริงๆหลายคนก็ถูกหลอกมาเยอะแล้ว
ใช่หลายคนก็ถูกหลอกมาเยอะ
อืมต้องยอมรับ
ใช่ครับ
อืม
งั้นการการให้ข้อมูลเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เหนือคำโฆษณา นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลที่เราให้แล้วเขาเสิร์ชหาจากที่อื่นมันตรงกันหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เขาเข้ามาแล้วเรา
อืม อ่ะอันนั้นสำคัญที่สุดถือว่าเป็นถือว่าสำคัญที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอแต่แต่คุณสิทธิพรเองก็มีเครื่องชี้วัดใช่ไหมมันต้องมีชี้วัดสองอันชี้วัดว่าเขารับไม่รับแต่ชี้วัดจริงๆก็คือสิ่งที่คุณสิทธิพรพูดตั้งแต่แรกๆคือคุณภาพ
ครับ ก็
ของบ้าน
ใช่หลังจากที่ให้ข้อมูลแล้ว
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้ลูกค้าเชื่อใจหรือมั่นใจเรามากขึ้นเนี่ยเราจะไม่พาเขาไปดูบ้านตัวอย่างที่เราสร้างขึ้นมาแบบยังไม่มีเจ้าของ
อืม อืม
แต่เราจะให้เขาเนี่ยคุยกับเจ้าของบ้านที่สร้างกับเราอยู่ทั้งหมด
อ๋อ
หรือว่าไปดูของที่กำลังสร้างอยู่
อืม อืม
หรือถ้ายังไม่มีเวลาเนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเรา
อืม
แล้วไปดูว่าบริษัทกำลังก่อสร้างอยู่จำนวนกี่หลังลูกค้าชื่ออะไรบ้างเข้าไปดูความคืบหน้าของงาน
อืม โทรไปคุยกับลูกค้าได้เลย
โทรไปคุยกับลูกค้าได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ดูว่าสร้างอยู่ที่ไหนฝีมือเป็นไงมีภาพประกอบลำดับอยู่ตลอดอัปเดตตลอดเวลานะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้เขาเริ่ม จินตนาการไปควบคู่กับเราด้วยว่าการสร้างบ้านนั้นมันมีลำดับขั้นตอนแล้วฝีมือเป็นยังไงนะครับสำคัญที่สุดเวลาที่เขาได้ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
อืม อืม อืม
เราจะให้เขาคุยกันเองโดยที่เราไม่เข้าไปยุ่งแล้วเราก็จะบอกลูกค้าทุกรายว่าการสร้างบ้านเนี่ย
อืม อืม
มันมีโอกาสที่จะเกิด ปัญหาขึ้นในการทำงานซึ่งจะต้องมีการแก้ไขหรือปรับปรุง
อืม อืม
ฉะนั้นไม่ต้องเล่าเรื่องดีทั้งหมด
อืม
บอกไปตามจริงนะครับให้เขารู้ปัญหาก่อนเขาจะได้เข้าใจว่า
อืม อืม
ปัญหามันมีเกิดขึ้นจริงแล้วเราจะเป็นผู้อธิบายว่าแนวทางการแก้ไขปัญหานั้นมีอย่างไรบ้าง
อืม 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 แม้แต่ตอนนี้ระบบมันลงตัวแล้วยี่สิบปีที่แล้ว ล้มลุกคลุกคลานเคยทำอะไรพลาดบ้าง
โหเยอะครับก็ก็ภาพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเรื่องของการตอบสนองเป็นเรื่องของการบริการเรื่องของการจัดการของบุคลากรนะครับแต่ถ้าบอกวันนี้ก็ต้องบอกว่าเก่าแล้วเก่าแล้วกับยี่สิบปีนะครับ
อืม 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 อ่าเก่าแล้ว แล้วคุณสิทธิพรปรับตัวยังไงอ่ะเวลาพลาดอ่ะบางคนเขาพลาดเขาเลิกเลยอ่ะ คุณคิดยังไง
ก็ ความรับผิดชอบครับ
อืม
ดูว่าสิ่งที่เราผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องที่เกิดจริง
อืม อืม
เราก็มีความรับผิดชอบพร้อมที่จะ แก้ไขแล้วก็ชดเชยนี่คือนี่คือสิ่งที่คืนกลับให้ลูกค้า
อืม อืม คือเราไม่วิ่งหนีทิ้ง
ใช่ครับ
บางหมู่บ้านเขาสร้างเสร็จเขาทิ้งไปเลยนะ
ใช่คือคืองานรับสร้างบ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยจำเป็นต้องยอมขาดทุน
อืม อืม อืม
เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและรักษาเครดิตของตัวเองไว้
อืม อืม
คือถ้าจะมาบอกว่าต้องกำไรทุกหลังไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือการทำธุรกิจกับบ้านที่มันมีอายุยาวนานแล้วคนที่ซื้อหรือสร้างกับเราเนี่ยเขาก็อยู่ไปตลอดชีวิตนะครับแทบจะไม่มีใครขายต่อสักเท่าไหร่
อืม อืม
นั้น พวกนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเรารักษาไม่ได้ตลาดของเราจะไปแบบ mouth to mouth
จู้จี้เกินจริงมีไหม
ธรรมชาติ ต้องบอกว่าธรรมชาติ
<laughs> นี่หัวเราะได้แสดงว่าธรรมชาติจริงๆ
ใช่ครับธรรมชาติครับ
ฮะ ฮะ
ก็เหมือนกันครับเราเวลาไปซื้อสินค้าหลักหมื่นหลักแสนเราก็จู้จี้เหมือนกัน
อืม อืม มันแน่นอนนะ
เออครับผม
นี่จะเอาเงินทั้งชีวิตไปเนี่ยเป็นล้านเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
บางคนต้องผ่อนไปอีกสิบห้าปียี่สิบปี
อืม
นั้นเป็นเรื่องที่เขาต้อง
เพราะไอ้ไอ้ที่คุยกันก็จะช่วย
จู้จี้ ช่วยช่วยได้เยอะ
อืม
นะครับช่วยได้เยอะ
อืม ต่างจังหวัดเมื่อกี้คุณสิทธิพรเริ่มพูดเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวเราตอนเราคุยเรื่องสมาคมมันมีเรื่องต่างจังหวัดเรื่องในกรุงเทพด้วย
ครับ ครับ
คนกรุงเทพคนในเมือง คนต่างจังหวัดความต้องการผิดกันไหม
วันนี้ต้องบอกว่าคนต่างจังหวัดไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ต่างจากคนกรุงเทพแทบจะเหมือนกันแต่ว่าเวลา
เหมือนกันแล้วนะ อืม ยี่สิบปีที่แล้วตอนทำปทุมธานีนั่นเป็นไง
เอ่อ ก็ก็ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังก็ยังสร้างบ้านยังจู้จี้จุกจิกแล้วก็
ก็คือสร้างบ้าน <laughs> ฮะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เราชัดเจนขึ้นก็คือความเชื่อถือถ้านับยี่สิบปีตอนเริ่มต้นกับวันนี้
อืม อ่ะมาก่อน
มัน มันเป็นเรื่องที่
นายสิทธิพรเป็นใครกับตอนนี้พี
<laughs> ใช่
ดี House เป็นใครเป็นคนละเรื่องกัน
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าอารมณ์เนี่ยอารมณ์ของคนกรุงเทพกับคนต่างจังหวัดต้องบอกว่าแตกต่าง
หมายความว่าไง
เอ่อคนต่างจังหวัดเนี่ยบางทีซื้อกำลังซื้อสูงกว่าคนกรุงเทพด้วยซ้ำ
อืม ใช่ใช่
แต่ในเรื่องของอารมณ์
มีเงินถุงเงินถังอ่ะอืม
อ่าในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของ อ่าการรับฟังเหตุผลเนี่ยคนต่างจังหวัดจะ
อืม
อ่ามี pressure กับเราน้อยน้อยกว่าคนกรุงเทพ ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก
ทำไมสบายสบายง่ายๆอืม
อืมเกิดจากพฤติกรรมเกิดจากพฤติกรรมที่คนกรุงเทพเนี่ยอยู่ท่ามกลางแรงกดดันมากมาย
ไม่ค่อยไว้ใจใครไงคนกรุงเทพ
ก็ก็ทำนองนั้นครับเปลี่ยนใจเร็วเปลี่ยนใจง่ายนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ย
เดินไปบ้านเพื่อนเห็นเขามีอยากมีบ้างอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับซึ่งคนต่างจังหวัดเนี่ยจะจะฟังฟัง
<laughs> ฮะ อืม
ฟังเราแล้วก็ฟังเหตุผลฟังข้อมูล แล้วก็ค่อยๆตัดสินใจแม้แต่ว่าเวลาที่มีอุปสรรคอะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้นในขณะทำงานเนี่ย ก็จะฟังเหตุผลก่อน
อืม
นะครับมันก็อาจจะเป็นด้วยไลฟ์สไตล์ที่เขาไม่ได้ ทำงานหรือกดดันในขณะใช้ชีวิตประจำวันนะครับนั้นทำธุรกิจในต่างจังหวัดเนี่ย ก็ค่อนข้างจะ ไม่รีบร้อนเท่ากับกรุงเทพ
แบบมันผิดกันไหมแบบบ้านอะไรพวกนี้ผิดกันไหม
ไม่ผิดครับตอนนี้
ไอ้วัสดุก่อสร้างคงไม่ผิดละ
ไลฟ์สไตล์ใกล้กันอย่างคอนเซปต์ของบริษัทเนี่ยจุดยืนของเราตอนนี้ก็คือทำบ้านที่เป็นบ้าน
อืม
โดยการออกแบบและใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นวัสดุประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืมเนี่ยกำลังจะถามเรื่องนี้แหละรู้ใจอืม
อืม จริงๆเราเริ่มตรงนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับอย่างจริงจัง
อืม อืม
ตอนที่เริ่มต้นทำบ้านประหยัดพลังงานบ้าน
อืม
ที่ใช้วัสดุทดแทนไม้ธรรมชาติเนี่ยปรากฏว่าการตอบรับเนี่ยกลายเป็นคนต่างจังหวัดดีกว่าคนกรุงเทพตอนเริ่มต้น
อืม อืม
ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะข้อมูลของคนกรุงเทพเสพมากกว่านะทำไมคนต่างจังหวัดตอบรับมากกว่า
ผมก็แปลกใจ ใช่ใช่ เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาที่คนในเมืองก่อนอะ
ใช่ปรากฏว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเขาอยู่กับไม้อยู่กับอะไรพวกนี้มานานแล้วเขาก็รู้ผลกระทบว่า
อ๋อ อยู่กับธรรมชาติมาอยู่แล้ว
เออเวลาเกิดผลกระทบเพราะว่าไปทำลายธรรมชาติเนี่ยเขาได้รับก่อนอะไรพวกนี้
อืม อืม อืมอืม
แต่ตอนนั้นกระแสมันยังไม่ตื่นตัวเท่าวันนี้นะครับ
อืมอืม
เราทำทีแรกๆเราก็ยอมรับว่าเสียเปรียบในแง่ของการแข่งขัน
อืมอืม
เพราะว่าต้นทุนของวัสดุที่เป็นวัสดุทดแทนไม้ธรรมชาติ
อืม
หรือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม
มันมันใช้ต้นทุนในการ
แพงกว่าเยอะนะ
สูงกว่าสูงกว่าเมื่อก่อนมันสูงกว่า
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการผลิตมากขึ้นต้นทุนก็ค่อยๆไล่ๆกันมานะครับ
อืม อืม
แต่วันนี้พอบอกว่าเราเป็นคอนเซ็ปต์บ้านประหยัดพลังงานและเป็น
อืม
สิ่งแวดล้อมเนี่ยทั้งคนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดเนี่ยอ้าแขนรับ
อืม
ซึ่งผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่เราอดทนมาพอสมควรกว่าที่ผู้บริโภคจะตอบรับวันนี้ซึ่งมันก็มาจากปัจจัยที่ทุกคน
อืม อืม
ได้รับผลกระทบจากธรรมชาติ